คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านและมิตรรักนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่กับผมในช่องตี๋หิดติดปั่นนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเว็บ Slot to Play นะฮะกับเกม Totem Wonder นะครับผมกับทุน สี่หมื่น บาทครับผม ก็สำหรับเกมนี้นะครับผมก็ เกมใหม่เนาะในค่าย พี จี ฮะ ตารางการจ่ายก็แบบนี้เลยนะฮะเพามีแค่สามเพานะครับ สัญลักษณ์ก็มีนกมีเป็ดมีสีชมพูสีอะไรเงี้ยนะครับผมผมก็ไม่รู้มันเป็นสัญลักษณ์ตัวอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์ Y คู่นะครับผมก็จะมี Y อยู่สองฝั่งนะฮะซ้ายขวานะครับแล้วก็มีตัวคูณนะครับ โอเคสำหรับทุกเกมนี้ก็น่าจะทุกคนก็น่าจะเคยเล่นกันบ้างแล้วนะครับผม <coughs> มาลุ้นกันนะครับผมเป็น อ่าทุนสี่หมื่นนะ นี่ครับผม Y ข้างเดียวครับผมโดนไปฮะ เล่นไม่ยากนะเกมเนี้ย เอาง่ายๆเกมนี้เป็นเกมที่ไม่มีฟรีเกมนะครับทุกคน เนาะ ก็จะมีแค่ตัวคูณแบบนี้ทุกรอบนะครับ <coughs> ตัวคูณสองฝั่งอ้าววายคู่ครับผมมาแล้วครับผมแล้วจะได้ตัวคูณอะไรครับ จังหวะนี้ คูณ หนึ่งโอ้โหคูณแค่สองเองนะครับทุกคนเสียดายครับผมน้อยไปนิดนึง ปกติต้องคูณห้าแล้วคูณยี่สิบห้าอะไรเงี้ย ตัวคูณสองฝั่งมาคูณกันด้วยนะฮะอย่างเช่นห้าสองฝั่งกันนี้ก็ห้าห้าเป็นยี่สิบห้านะครับผมเป็นตัวคูณยี่สิบห้านะสูงสุดนะครับ <coughs> อุ้ยเขียวเต็มๆครับ เชดได้คูณสองอีกแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับผมไปเรื่อยๆครับผมทุนวันนี้ สี่หมื่น ยาวๆ จนกว่าเราจะพอใจนั่นเองนะ ส่วนมากวายจะมาฝั่งเดียวว่ะ <coughs> วายครูนี่ยิ้มก่อนเลยนะฮะ ไม่ต้องจัดหนักแน่นอน สัญลักษณ์เป็ดนี่เป็นตัวแพงสุดนะครับทุกคน โอเค สามพัน คูณสอง หกพัน นะจ๊ะ เบ็ดนี้คือตันเลยนะฮะ สองพัน บาทครับ ได้หรือเปล่า <coughs> โปะเชะ ฟืบโอ้โหวายคู่ครับทุกคน แล้วตัวคูณยังไง หนักๆเลย หนักๆเลยเพื่อน โอ้โหคูณสองอีกแล้วครับทุกคนโอ้โห ดีนะแม่ง คูณเยอะนะครับนี่ฮะ เจ็ดหมื่นสามพัน นะคูณแค่สองเองนะครับผม ประเด็นคือถ้าคูณยี่สิบห้าแล้ว สุดๆอะ ไปต่อครับ โหแตกแสนไปแล้วครับตอนนี้ ต้องจัดต่อครับต้องจัดต่อครับ เขียวครับผมพันแปดนะฮะ ตัวคูณเป็นคูณหนึ่งหมดเลยนะครับ คูณหนึ่งไม่มีผลนะครับผม นี่ครับผมหนึ่งคูณอะไรก็ได้เท่านั้นนะฮะ โอ้โห <coughs> เอานกเหลืองคูณสิบห้าโอ้โหหมื่นสองคูณสิบห้าครับ เชดโดชุดนี้ครับผมเหลือเหลือ เหลือเหลือครับแสนแปด เป็นไงครับผมตัวคูณสูงแล้ว เจอตัวแพงด้วยครับผม โอ้โหโคตรแหลม กำไรเป็นแสนแล้วนะฮะ รู้เรื่องไปดิ รู้เรื่องไปดิ Totem Wonder ฮะ Pocket พอเกมซ้อมนะครับผมค่าย พี จี นะครับ โคตรมันระดับเทพครับ เกมใหม่ในค่าย พี จี เนาะ <coughs> โบ๊ะ สองไป โคตรมันโคตรมัน <coughs> วายคู่ครับผมอุ้ยจังหวะนี้ต้องลุ้นละครับผมจะได้ตัวคูณเยอะหรือเปล่า ยังไง คูณอุ้ยห้าสามสิบห้าคูณสองหมื่นห้าโอ้โห สิบห้าคูณสองหมื่นห้าครับทุกคน เชดโดสามแสนเจ็ดนะครับผมโอ้โห ไปเงยโคตรสะใจครับ โคตรสะใจ ทีนี้เล่นก็เล่นแบบเพลินๆเลยนะครับผมนะ ทุนแค่สี่หมื่นตอนนี้แตะไปหกแสนกว่าบาทแล้วนะครับ เหลือก้ำเหลือเกินจริงๆ โอ้โห <coughs> มาอีกมาอีกเอาอีกเอาอีก ดันไปอีกครับผมดันให้สุดดันให้สุด ดันให้สุดครับเออคูณสี่ไปดิ สวยๆ หมื่นสองคูณสี่ห้าสี่หมื่นแปดครับผม เบาๆตัวแพงครับผม <coughs> เบ็ดสองพันก็ใช่ย่อยนะฮะแป๊บเดียวลดวูบเลยนะฮะ ทำไปเล่นไปครับ อุ้ยอุ้ยคูณสามเก้าพันนะฮะ เขียววายคู่ครับวายข้างเดียวครับผม ตัวคุณไปตัวหนึ่งกันหนึ่ง ขอวายคู่อีกรอบไปเพื่อน เออ โอ้โห แชดโดตัวแพงครับ คูณอะไรเนี่ย คูณอะไรดีกว่า โอ้โหสามสามเก้า เก้าคูณสี่หมื่นฮะ แชดโดสามแสนกว่าหรือเปล่า เก้าสี่สามสิบหกป่ะ ใช่ไหม สามแสนหกครับ โอ้โหตัวคูณน้อยไปนิดนึงนะ ถ้าได้คูณสิบห้าคูณยี่สิบห้านะบอกเลยรู้เรื่องครับทุกคน โอเคครับทุกคนวันนี้เราทำกำไรได้เกือบล้านนะครับผมนะ โอ้เอาทุนมาที่ สี่หมื่น บาทนะครับผมตอนนี้แตกไปที่หนึ่งล้านก็น่าจะประมาณ เก้าแสนเจ็ดหมื่น นะครับผมกำไรในวันนี้นะก็ รู้สึกว่า น่าจะพอใจแล้วล่ะโหถ้าใครไม่พอใจก็ไม่ไหวนะครับผมถ้าแตกขนาดนี้ โอ้โหโคตรยับเลยนะสำหรับเกม Totem Wonders ในค่าย พี จี นะฮะต้องลองครับผมวัยรุ่น โอเคก็ยังไงก็ผมขอจบคลิปเลยแล้วกันเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ